เพลงนั้นไม่ดีว่าต่อร่างกายร้องเพลงแบบเมากีฬาผัด แม่ทำเมากีฬาผัดเมากีฬาผัดเมากี No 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 I think this one no One two three go ไม่เหรอไม่ มาอย่างนี้ทำไมมา มา มานี่มานี่มานี่ แล้วก็ พอยังจะร้องซิเพลงนั้น
ร้องไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ไหม
อยากแค่ถูกใจ
เอออยากอยากกระดิ่ง
อย่างนี้ อืมเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
เพลงนั้นร้องไม่เป็น ร้องไง
อืมดิ่ง
มันร้องผิดแล้ว
เออแต่คือแค่คี มีตานิ่ง เออเออเออ
แต่ก็ไม่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มาอย่างนี้ทำไมมา มา
โดดไปสองสามที
นี่นี่ ไม่
อย่าเหยียบรถลูก <laughs> แซมเดี๋ยวโดนแบบนี้
घाव लगल त तुहार टंगरिया पकड़ के आ पटकब चार पटकनिया, तब दुलार झर जाई तुहार, जानला।
<laughs>
เพราะว่าท่ากันนะ
อ่า <laughs> จับจูเลย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โดนไปสองสามที
हई का कैला से हो खड़ा होके
อืม
आ लाते से हई ठीक हो।